สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ใน map หนึ่งที่เป็น map สร้างเรือของ Roblox นะคะ วันนี้เราจะมาดูว่า Material ไหนนะคะ ที่จะสามารถทำให้เราไปได้ไกลที่สุดนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันจากราคาที่ถูกที่สุดกันก่อนนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นบริเวณที่สร้างเรือของเรานะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะสร้างเรือนะคะ ก็มีเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้มีประมาณ 5-6 อย่างนี้ อันนี้เราจะเริ่มจากไม้นะคะ เอาเป็นกล่องไม้นะคะ มาเรียงต่อกันนะคะ เป็น 2 ชั้นด้วยกันนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้อันหนึ่งนะ ต่อเรือก็ต่อแบบง่ายๆนะคะ ก็เป็น 9 ชิ้น ชั้นที่ 2 ก็เป็น 8 ชิ้น แล้วก็มีที่นั่งอยู่ตรงกลางนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือเรือของเรานะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยค่ะ ไปกันเลย ออกเรือแล้วนะคะ นี่ต้องมีอุปสรรคเป็นโขดหินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่โอ้ยมีกระแทกด้วยนิดนึง แบบนี้นะคะ เราก็จะล่องเรือไปเรื่อยๆนะ ก็จะมีโขดหินเล็กๆน้อยๆนะคะ หรืออุปสรรคเล็กๆน้อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ จนกว่าว่าเราจะตกลงไปในน้ำนะ เราถึงจะแพ้นะคะ อันนี้เหมือนจะเป็นห้องวิทยาศาสตร์เลยนะคะ แล้วก็มีเหมือนเป็นอุกกาบาตเนาะอยู่ข้างๆ อุกกาบาตนี้ก็จะมาชนกับเรือของเรานะคะ เนี่ยเราก็ยังไปได้เรื่อยๆเลย อุ๊ย อันนี้อะไรอะ่ะ อ๋อ เป็นโรงเรียนนะคะ นี่ มีดินสอยักษ์ด้วย แล้วก็ดัมเบลเหรอ โอ้นั่นกระเป๋าเป้สีแดงยักษ์เลย โอ้ย โอ้โห ดินสอยักษ์นี่ก็ แข็งแรงเหมือนกันนะคะ เนี่ยทำให้เรือเราแหว่งไปหมดแล้วอ่ะ อ้าย จะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้ยขาล่วงเลย หลุด ไม่มีอะไรปิดขาเลยค่ะ ขาจะล่วงตกลงไปในน้ำไหมเนี่ย โอ้ย โห อันนี้อะไรเหมือนสนามกีฬาเลยค่ะ แต่ไม่มีคนเลยนะคะ แต่มันใหญ่มาก โอ้โห อุ้ย อ้าย คว่ำ ทำไมเป็นอย่างนี้ อ้า คว่ำ อ้า ตอนนี้นะคะ เรือไม้พาเรามาถึงที่โซนที่ 3 ค่ะ โอเค ต่อไปเป็นเหล็กเก่านะคะ ที่มันขึ้นสนิมแล้วนะคะ ไม่รู้ว่ามีความแข็งแรงมากกว่าไม้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลย นี่นะคะ สร้างเรือแบบเดียวกันเลยนะคะ นี่ แล้วเดี๋ยวเรามาลองออกเรือกันเลยค่ะ ไปแล้วนะคะ เริ่มไปแล้ว โอ้ ลืมดูทิศทางเลยมันเหมือนจะถอยหลังลงเรือยังไงก็ไม่รู้ เอาละค่ะ เรามาเริ่มด่านแรกอุกกาบาตกันเลย ตอนนี้นะคะ เรือเราชิดมาด้านซ้ายมากๆเลยค่ะ ก็เจอกับอุกกาบาตข้างหน้าตอนนี้ตรงๆเลยนะ โอ้โห เฮ้ย โอ้ย แหว่งเหมือนกันเลยนะคะ เมื่อกี้แหว่งเหมือนกับไม้เมื่อกี้เลยนะ แหว่งที่เดียวกันเลยนะ แสดงว่าความแข็งแรงของเหล็กเก่าเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ต่างกันกับไม้เท่าไหร่นะ โหดูสิโดนดินสอจิ้มไปเมื่อกี้นะแหว่งไปเลยนะ โอ้ยอันนี้ดัมเบลโอ้โห เอาดูสิคะว่าจะผ่านด่านที่2ไปได้ไหมโอ้โห อุ๊ยคว่ำเลยค่ะเฮ้ยแต่ก็ยังผ่านมาได้อุ๊ย หายหมดแล้วตายแล้ว วัสดุอันต่อไปกันเลยดีกว่าอันนี้เป็นแก้วนะคะเดี๋ยวเราจะใช้แก้วเป็นวัสดุชิ้นต่อไปกันนะคะนี่เดี๋ยวเราก็สร้างเรือแบบเดิมเลยนะคะก็คือวางบล็อกทั้งหมด9ชิ้นนะคะข้างล่างแล้วก็ชั้นบนนะคะรอบๆประมาณ8ชิ้นมีเก้าอี้1ตัวแบบนี้นะคะแล่นเรือกันเลยนี่นะคะมาถึงด่านอุกกาบาตแล้วเฮ้ยดูเหมือนว่าแก้วจะแข็งแรงมากกว่าเหล็กอีกนะคะเนี่ยเหล็กขึ้นสนิมแล้วอาจจะมีความแข็งแรงลดลงนะคะตอนนี้แก้วไม่มีชิ้นไหนที่หายไปเลยค่ะผ่านมา1โซนแล้วเอ้า มาเจอดินสอยักษ์โดนเข้าไปอีก2ชิ้น เอ้า หล่นไปแล้วโอ้โห โอ้โหแต่ว่าก็หายไปแค่บางส่วนนะคะ นี่3ชิ้น โอ้ย ทำไมโหดจังเลยอ่ะด่านที่2เอง แต่ก็ถือว่าแก้วก็ยังมีความแข็งแรงระดับหนึ่งนะสวยด้วยค่ะเนี่ย ไหนต่อไปโอ้โหเจอกับฮอทดอกยักษ์อีกแล้วค่ะดูสิคะว่าจะผ่านไปได้ไหม เนี่ย อุ๊ย เหมือนกับว่าแก้วก็มีความแข็งแรงระดับหนึ่งอุ๊ย ตะแคงเหมือนเดิมเลยค่ะ ผ่านไปไม่ได้เหมือนกันนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาที่พลาสติกกันต่อไปเลยดีกว่านะคะอันนี้เป็นพลาสติกสีขาวนะคะสร้างแบบเดียวกันกับเรือทุกแบบที่เราสร้างมาเมื่อกี้เลย ดูสิคะ โอ้อุกกาบาตก็ไม่เป็นผลอะไรกับพลาสติกเลยนะคะแต่แบ่งไปชิ้นหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ดินสอยักษ์จะทำอะไรกับพลาสติกได้ไหมจริงๆเนี่ยพลาสติกเขาบอกว่า พื้นฐานของตัววัสดุเขาเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่มันยืดหยุ่นมากนะเวลาชนกับอะไรเนี่ยก็น่าที่จะแบบมีการรับแรงกระแทกได้ดีนะคะ โอ้แต่ว่าไม่รู้ว่าจะผ่านด่านที่3ไปได้เหมือนชนิดอื่นๆหรือเปล่านะคะซึ่งราคาพลาสติกกับราคาแก้วเนี่ยก็เท่ากันนะคะชิ้นละ10เหรียญ มาที่ฮอทดอกอีกแล้วฮอทดอกยักษ์ โอ้โหโอ้โหอุ้ยเฮ้ยตะแคงละเอ้า อ้ายไม่รอดนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองชิ้นที่มันมีราคาเพิ่มขึ้นมาบ้างก็คือคอนกรีตนะคะ นี่ค่ะเรือคอนกรีตของเราเดี๋ยวเราจะไปลองแล่นเรือกันเลย นี่คอนกรีตนะคะ ก็มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ราคาก็สูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งด้วยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นเหมือนกับราคาหรือเปล่า แต่ว่าผ่านมา1ด่านแล้วยังไม่มีอันไหนหายไปเลยนะคะ ดูสิคะ เอ้ย ดินสอยักษ์ก็ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ โอ้โห แสดงว่าคอนกรีตนี่ก็ถือว่าแข็งแรงเพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอ้า หายไป1อันแล้ว พอผ่านมาด่านนี้นะคะ จะเห็นว่าคอนกรีตก็หายไปเยอะเหมือนกันนะ แต่ก็ยังไม่คว่ำนะคะเนี่ย เราก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ได้ โอ้ย อ๋อ ด่านนี้ไม่มีอุปสรรคเลยค่ะ ถ้าเรียบมาด้านข้างแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าผ่านไปได้ฉลุยฉลุยเลย มันจะได้แต้มฟรีเลยนะคะเนี่ย คอนกรีตราคา 25 เหรียญทองนะคะ ก็ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ใช้คอนกรีตได้เหมือนกัน เพราะว่าเหมือนมันจะค่อนข้างแข็งแรงคงทนเลยนะคะเนี่ยผ่านด่านที่3มาแล้ว นี่น่าจะเป็นฐานด่านที่5แล้วมั้งคะเนี่ย อุ๊ย ยังแข็งแรงอยู่เลย นี่ประทับใจมากเลยนะคะเนี่ยคอนกรีต เดี๋ยวใครถ้ามาเล่นแบบนี้นะคะ อย่าลืมใช้คอนกรีตในการสร้างเรือด้วยนะคะ แข็งแรงมาก โอ้นี่อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นเหมือนคล้ายๆกับโรงเล่นละครมายากล โรงแสดงมายากลอะไรประมาณนั้น เฮ้ย อันนี้เหมือนเป็นห้องสมุด เหมือนมีหนังสือเต็มไปหมดเลยค่ะ อุ้ย จะไม่มีที่ยืนแล้ว อ้าย อ้าย โอ้ย เหลือแค่3ก้อน โอ้ ข้างหน้ายังมีอีกเพียบเลยค่ะ อุปสรรค หนังสือยักษ์ก็มี โอ้โห เหลืออีกชิ้นเดียว อ้าย ในที่สุดก็ ไม่ผ่าน อ๋อ ก็ถือว่าไกลที่สุดแล้วนะ เรามาต่อกันด้วยอิฐนะคะ อิฐเนี่ยราคาเท่ากันกับคอนกรีตเลยนะ ดูซิว่ามีความแข็งแรงเท่ากันหรือเปล่านะคะ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีการเลือกวัสดุที่แตกต่างกันนะ ก็มาดูว่าวัสดุอันไหนมันจะแข็งแรงมากกว่ากันนะคะ อาจจะขึ้นอยู่กับรูปแบบของเรือที่เราจะสร้างด้วยนะ เรามาดูกันว่าน้องอิฐจะพาเราไปถึงโซนที่เท่าไหร่กันนะคะ โอ้จะผ่านด่านฮอทดอกยักษ์ไปได้ไหม โอ้โห หายไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูสิคะ ฮอทดอกยักษ์ โอ้โห แหว่งไปแล้วค่ะ ตอนนี้ด้านข้างของเราไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ แต่ว่าข้างหน้ายังเจออุปสรรคอีกเยอะเลย อุ๊ย หายไปอีกแล้ว ด้านข้างของเราหายไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้ย เรามาถึงที่ โอ๊ย อ้าย ถึงโซนที่ 6 เหมือนกันค่ะ ต่อไปเป็นไทเทเนียม ไทเทเนียมน่าจะเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นกว่า 2 อย่างก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าราคาเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าเลยทีเดียว แต่ไม่รู้ว่าประสิทธิภาพของไทเทเนียมมันจะแข็งแรงมากกว่าแค่ไหนนะคะ หรือว่าถ้ามันถึงโซนที่ 6 เหมือนกันเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อในราคาแพงก็ได้ โอ้โห ดูสิคะ ชนไปได้เลยอุกกาบาต ไม่ได้ยากเลยนะคะ ดูมันจะแข็งแรงกว่าจริงๆด้วยแหละนะ แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ เราจะมาพิสูจน์กันดูค่ะ นี่ โรงเรียนแห่งนี้นะคะ ก็มีแบบอุปกรณ์อะไรไม่รู้ลงมาในน้ำเต็มไปหมดเลยนะคะ เป็นกระเป๋านักเรียนของเด็กๆ นี่เลยฮอทดอกยักษ์ของเรา โอ้ย จะชนไหมเนี่ย เอ้า โอ้โห ผ่านมาได้แบบ เฉียดฉิว แต่ด้านข้างก็ยังไม่หายไปหมดนะคะ ก็ยังเหลือให้ชื่นใจอยู่บ้างเนาะ เอาด่านนี้เป็นขุมทรัพย์ อุ้ย เจอแล้วห้องสมุด น่าจะผ่านไปได้นะคะ โอ้ย โอเคค่ะ น่าจะอยู่ที่โซนที่ 6 เหมือนกัน ก็แสดงว่าไทเทเนียมก็ไม่ได้แข็งแรงไปจนกว่าคอนกรีตเลยนะคะเนี่ย ต่อไปเป็นวัสดุสุดท้ายแล้วก็คือทองนะคะ แพงที่สุด แล้วก็ไม่รู้ว่ามีความแข็งแรงมากที่สุดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูกันเลย นี่นะคะ ก็ผ่านอุกกาบาตมาอย่างง่ายดายเลยนะคะ ผ่านมาแล้ว ต่อไปเป็นดินสอยักษ์นะคะ ไม่รู้ว่าทองกับดินสอยักษ์อันไหนมันจะแข็งแรงมากกว่ากันเนาะ ไหนดูซิ ตอนนี้นะคะ ทองก็ยังไม่มีอันไหนยุบลงไปเลยนะ ไม่มีด้านไหนหายไปเลยนะ ก็แสดงว่าแข็งแรงมากเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันกับฮอทดอกยักษ์ซะก่อนนะคะ หลุดไปหนึ่งอัน โห ทองก็ยังหลุดได้เลยนะ อันนี้นะคะคือน่าจะเป็นโซนที่ 6 แล้ว ทองยังดูสภาพดีอยู่เลยนะคะ ยังหายไปได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ข้างหน้าก็ยังมีอุปสรรคเยอะมากเลยค่ะ โห ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราเข้าไปสู่โซนอะไรเนี่ย โห เหมือนเป็นกำแพงอะไรสักอย่างแล้วเราก็เหมือนกับล่องอยู่ในกลางแม่น้ำที่แบบมีซากปรักปักพังอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคะ น้ำเป็นสีเขียวด้วย อ๋อ ตอนนี้ทองพาเราผ่านไปได้ดีเลยค่ะ โห มาถึงโขดหินยักษ์ โอ้โห นี่ทองมันจะผ่านไปได้ไหมเนี่ย โขดหินนี้ถือว่าเป็นโขดหินที่แบบว่าใหญ่มากๆ ไม่รู้ว่าชนไปแล้วเนี่ย มันจะหายไปเยอะแค่ไหน ดูสิคะ เฮ้ย ข้างหน้าก็มีอีกเต็มไปหมดเลย ข้างหน้าก็มีอีก อ่ะโห ข้างๆ ข้างๆนิดนึง โห ผ่านมาได้แล้วค่ะ โห เป็นโซนที่แบบหินเยอะมากๆ แล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ ตอนนี้สภาพทองของเราก็ยังดูดีอยู่เลย อุ๊ย ข้างหน้าเป็นหน้าผาด้วย โอ๊ย จะรอดไหมเนี่ย ผ่านแล้ว เย้ มาเจอขุมทรัพย์แล้วค่ะ โซนที่ 10 โอ้โห สุดยอดมากๆ ค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ